โอเคมันน่าจะเตรียมล็อกละ ว้าวมันล็อกเราเฮ้ยมึงแวนมึงซอยยิกเลย โอ้โอ้โห
ไอ้เหี้ยกู อ่ะผมไม่ทันแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเพนโลมาเองน้องเดินได้อะไรเลยเลยนะ
เล่นออฟครับอ้วน
อ๋อละบอกเพื่อนเอา เอาแวนมา
ผมก็พิมพ์เลยเอาแวนมาครับ
เนี่ยเอา Ming ไง Ming เป็นคอมโบ
เฮ้ย
หรือเพื่อนเราจะเล่นเอลสูปอ่ะ
ขอมูลาดแล้วกัน เอามูลาดไม่มีนู่น
เออสวยแวนป่า
จะเล่นไอริมา
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาออฟถึกถึกออฟไหนมันถึกวะมีกูมีสกัดไหมเนี่ย
กดไปเลย สกัดก็ไม่เร็วมาหลอด แต่ถ้าโดเรียมาน่าจะคุ้มมากกว่า
ไอ้ดอเรียไม่แต่ว่าเล่นออฟถ้าเกิดถ้าเกิดไอ้เหี้ยนี่เบรกไม่ได้ไม่คุ้มเลย
เอาตามใจแดนสกัดก็ได้ยังไงแดนไม่น่าแบบเคลียร์คีปแล้วก็เติมเลนเพื่อนเออสกัดสกัดดีกว่า
ไม่ไม่ ไม่มี ไม่มีสกัดไงประเด็น
เอาไม่มีสกัดแล้วมึงพูดมาทำไมเนี่ย
ก็อยากเล่น <laughs> พูดเฉยๆพูดเฉยๆโอเมนอะโอเมนถึกสุดละ
<laughs> ต้อง เอาไปให้อารามล็อกอะนะ
ตัวอะไรกูไม่มีตัวถึกอ่ะกูมีแค่นี้อ่ะ
เออตามใจอ่ะเออนั่นก็ได้ตามใจแดนอ่ะ
เอามาหลอดมาหลอดเอาไป เออเล่นงอนจะโลตันไง
เกิน มินศักดิ์ศรีมันเกินไปละแพ้นี่แบบ
เห็นไหมเฟอร์เรนตัวนั้นอ่ะกูไม่เห็นเฟอร์เรนตัวนั้นอ่ะเห็นไหม
ขายหน้า อ๋ออันนั้นตัวอย่างใช่ไหม
เออตัวอย่างที่ไม่ดีโลตันแล้วโลตันเล่นโง่
อันนั้นมันเพี้ยนไงมันไม่ใช่มันไม่ใช่เป็น case study ได้เลยมันเพี้ยนอ่ะเออ ถ้าลีน่าเป็นโรมานี้อันนี้เป็น case study ได้อยู่
เดี๋ยวมันต่อยกูแล้วมันต่อยกูแล้วกูว่าแล้ว
ไอ้แดนรู้เปล่าว่าไอ้ร้านหมูกระทะกายหงิดดีป่ะมันเอาเงินในเกมไปสู้ไปซื้อหมูกระทะได้อ่ะ
กูไม่มีตังค์ไอ้ห่า
เดี๋ยวเราเลี้ยงเลยอ่ะถ้าแบบอยู่ใกล้แถวบ้านแล้วนะเราพาแดนไปเลี้ยงเลยอันนี้พูดจริงเลยเนี่ย
แบบเลี้ยงกันนั้นนะนะ
เออเขาเอา
กูไม่มีตังค์อ่ะ
ก็มีเงินในเกมประมาณแสนกว่าหรือสองแสนวะ
มันใช้เป็นหมื่นนี่
เฮ้ยชิว ชิวเลยเนี่ยเออ
ชิวเลย ชิวเลย
เลี้ยงเลย
ดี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 
แดนชวนเพื่อนมีอีกสามคนก็ได้
เอาแบบไปยืนยืนหน้างานขอทองหน่อยครับขอทองหน่อยครับยังดีกว่าตอนเนี้ย จนจัดอ่ะ
ขอทานจากเงินในเกมเนี่ยนะ
เออ
บวกเลยเพื่อน มาแล้วครับเพื่อน อุ๊โอ้โว้สิบล้านตั๋ว โอ้โอ้ช่วยด้วย โบโอ้ มันแรงพี่มันแรง
เฮ้ยยินยีน่ามันลงมาเหมือนกันนะ
เฮ้ยนาคอสเกือบตายสวย
เออนี่แหละมากูมากูมามาไอ้เกมมา
โอ้โห เออกูตายสวยครับ
นี่ไงอ่านเกมขาดยีน่ากระจอก
สวยครับอ้วนเติมสวยมากเลย <laughs> สวย
ใหญ่แล้วกูโยนโยนเอ้ยได้ไม่ได้อยู่ได้อยู่
ตีเลยตีเลยเดี๋ยวมันเบี้ยวสามเว้ย ได้ไหมน่ะสวย
เออ
เยน่าเยน่าไปปิดไว้เยน่าไปปิดแดน
เอาเงินพวกมึงละผมดัดอ่ะ
มาช่วยแล้วครับ
กูรวยด้วย
ฮัฟฟู
แต่กูเป็นแท้งไงอันนี้กูต้องเป็นแท้งเฮ้ยทำไรอ่ะโอ้โหมัน
อ้าวอ้าวอะไรอะอะไรอะเราอะอู้ตายนะตายนะ
เอาเอาเออน้องปัญญาอ่อนมาเนาะ
อะไรครับเนี่ย น้องทำอะไรของน้องอะ
ระวังนะระวังมาด้วยมันมี skill นะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไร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 
ทำไรทำไรเนาะ ทำไรอ่ะ
เอ็กเอ็กเอ็กโปเอ็กโป
ไม่รู้จักอาร์เซนก้าไม่รู้จักอาร์เซนก้า ชัดๆเลยตัวนี้ไม่รู้จักอาเซนก้าเดนมั่นใจเลย
อู้ เฮ้ยถอยถอยมันมันจะล็อกมันจะล็อก มันจะล็อกก
ถอยเดี๋ยวว่า
ู ฮิวฮิวก่อนฮิวก่อน
ไปแล้วกูไปแล้วสู้
เดี๋ยวช่วยแวนตีมังกรก่อนแล้ว เอ๊ะโอเคมันตี
ๆมาดูแดงให้เพื่อนอยู่
dark เว้ยตี dark กำลังไปกำลังไป
ไม่เดินขู่มันว่าได้มีอันติแต่กูไม่มีอ่ะ
<laughs>
<laughs> คือกูไม่มีอะไรเลย
จิตวิทยา แวนแวนแวนเพื่อนมันตี dark เพื่อน
ห้าวิห้าวิห้าวิ ไม่ไม่ไม่ห้าห้าวิเนี่ยแล้วก็รอรอกระโดด
ต้องรอแวนวะ
Ming ฮิวให้กูหน่อย Ming ฮิวให้กูหน่อยโอ๊ตไปฮิวได้ปะ
ฮิวฮิวได้เฮ้ย
ฮิวไม่ได้ หรือว่ามันฮิวแพงวะเดี๋ยวไม่รู้ไง
มันเอาเลือดเราฮิวแหละ
เอามันเอาเลือดโฟมดฮิวอะแล้วโฟมดเอาเลือดมาจากไหน
ใช่ฮิวไปแล้ว ก็เลือดจากการตี ปกติแล้วมันจะฮิว
เออปล่อยให้มันให้มันเปิดไปให้มันเปิด
อ้าวอืม
เฮ้ย แย่แล้วแย่แล้วเพื่อนโดน
ยิบหายไง เอามันล็อกมันล็อก
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
สวย วู้ว้าว ชิบหายแล้วแวนแวน
โอ้ยเชื่อไม่ได้หมดเลย เวลาตีตีฟรีไปกูแทงให้พวกมึง
ตีตีฮิว สวยสวย มันพลาดมันพลาดเว้ยสวยเอลสูสวยมาก
ตายไหม โอ้ยเอลซูยิงดิ
ยิง
เล็งเป็นชั่วโมงเลยเนาะ
ไกลเกินไกลเกิน ปุ๊บ
สามสิบวิสามสิบวิ
เทลเทลฟรีอะเทลฟรีอยู่ข้างบนเว้ย
เอลซูมึงช่วยกูตีคลิปก็ได้มึงจะเล็งทำไมวะ ตีธรรมดาก็ได้ไหมเนี่ย
เร็ว เฮ้ย
นี่มา
ใจเย็นใจเย็นน้องบ้าว
กำลังไปกำลังไปกำลังไปไหวปะ ป่ามันกำลังลงมาเหมือนกันนะ
ไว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  ฮิวเลย วาร์ปวาร์ปมันวาร์ปไป
ไม่กดดันมันเฉยๆไม่ให้มันวับ ไม่ต้องเล่นกับมันหรอก พวกเกียร์นี่มันป่ามันอยู่บูอ่ะพมด
ฮิว มันจะลงล่างเยอะปะมาออล่างละ
ทำไมป่าเราเล่นเหมือนแครี่เลยวะ
โอเคมันน่าจะเตรียมล็อกละ ว้าวมันล็อกแล้วเฮ้ยมึงแวนมึงซอยยิกเลย โอ้โอ้โห
ไอ้เหี้ยกูเออฟิกพลาด
แดนลองพุ่มไม้ปะพุ่มไม้พุ่มไม้
เสียดายว่ะเมื่อกี้ที่ได้หมดอ่ะ
ลีน่าน่าอยู่
แต่เราไม่มีใครตายนี่
ลีน่าอยู่พุ่มหลังอะเมื่อกี้เกือบตายเว้ยแดนเมื่อกี้หลอดเลือดแบบมันไม่เห็นสีเขียวละ
เออไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกผมมดโหดไง
ไปเอาฮิวไป
ไม่ได้เล่นมาหลดนานแล้วบางทีก็แบบมึนๆ ปาไม่หมดเลยปาไม่หมดเลย
ไม่ใช่มือตลอดอะ
เฮ้ยเฮ้ย ก็เกินไปน้อง
ไปไหนเพื่อน ที่ตอนนี้ไล่เข็มทันถอยได้แดนป่าไม่ได้ป่าไม่ได้ช่วยวะ
ตึงตึง
ชิบหายเฮ้ย
ตึง อะไรอะไรอะไร
<laughs> ไอ้เหี้ยเมดโดน
ช่วยไม่ได้กูช่วยไม่ได้กูเฟกคิวอยู่
ตาย อร่อย ฮิว
คลิปกลางไม่เสียเราต่อให้เพื่อนเสียป่าทั้งหมดอ่ะ
เอาฮิวไปได้
สวย โอ้เย่แล้ว
แวนแวนกูเงินเท่าไหร่แล้วเนี่ยมันจะเอาเงินไปฝากธนาคารหรือไงวะ
เย่แล้ว
ตีตีชิบหายแล้วมันมาแล้วแวน เลียหน้าพร้อมเบิร์ดใส่มึงแล้วเนี่ย โอ้โอเคฮู้ ฮิว
โปรโมทนะเขากำลังไปหาโปรโมท
เอาคอนมา
เออ
โอเคฮิวฮิวแวนละสวยสวยอุ้ยแดนสวยมากเลยแต่แต่แวนโรตีมังกรว่ะแดน
เฮ้ยเดนล็อกโอ้โห โอ้โหเฮีย มันพลิกแต่ว่า เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้มังกรแล้วคุ้มหรอ
โอ้เมื่อกี้สวยมากเลยนะ
สวย โอ้แต่มันมันเสีย
ฮิว
skill หมดเลยอ่ะพวกนั้นอ่ะ
เกือบตาย
เอาเอากลางแรกแรกบนแดนไปเลย คุ้มแล้ว
สวยสวย
เออ เอาป่ามันด้วย
แวนแวนเราไม่ข้างละ
แดนต้องไปเคลียร์ creep off อ่ะเผื่อมันห้ามเอาต่อเจอกัน
ได้ได้ได้กลางโดนว่ะกลางแม่งโดนแซนด์วิช
เดี๋ยวแดนว่าไปหาเพื่อน โอ้ fuck fuck
กำลังไปครับ
หกวิแดนมี ulti นะ กูทำเป็นเหมือนกูมี
ใส่ได้หมด
ulti ดีกว่า
โอ้โอ้โห อ้าวแวนกูหาย
เอาดิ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 อะไรอะน้อง โอ้โหแวนตีฟรีจัด
แบบรอเรามีฮิว
ว้าว้า
เฮ้ย
เออดิโอ้โคตรสีวยอะ
ฮ สวยมากเลยเนี่ย
แต่ว่าอืมสวยแล้วมันทำได้แค่นั้นแหละ
เวียนเฮ้ยเมื่อกี้กดโล
ไม่มี damage ไงออกออกบิวแท้งมา
ฮิว
ออก damage ก็นะออกดาบแดงชิ้นเดียวน่าจะพอละที่เหลือน่าจะแท้งกันหมดเลย โอ้ถ้าแวนตัวนี้โหดปะ
ใช้ได้ใช้ได้
จากที่ผมมดเล่น
แต่ทางที่ดีอยากให้แบบมัน
โอเคนะ
มาช่วยแก๊งไฟกับเพื่อนดีกว่า
อืมมัน
มันเข้าป่าเยอะไปหน่อย
ฟาร์ม โอ้น้องเข้าป่าเยอะแต่น้องเงินเท่าพี่อ่ะกระจอกจังอ่ะ
เฮ้ยเออเอาว่ะอะไรครับเนี่ย
อะไรเอานี้อ่ะ
อะไรครับเนี่
แวนเล่นดีนะแต่พี่เล่นเก่งกว่าดิน้อง
ย
โอ้โห
skill issue อ่ะ อ้าวแวนอ๋ออยู่
ไอเรือไปโดนล็อกเลยเฮ้ย
หลังหลังหลังเว้ย
เอาตายตายตายอ่ะตายไม่เป็นไรตายแล้วคุ้มเรา
ไวไว เฮลครับ
ถอยเลยเนี่ย
อ้าวตาย
แล้วเอลสูเรา ไม่เป็นไรเรามีแวนเป็นเคดี้
ตายวู้
โอ้เมื่อกี้อุตส่าห์ใช้ skill ulti เพื่อปิดเทวนาให้เร็วที่สุด คุ้มละเทวนาอันดับหนึ่งเนี่ย เทวนานี่ก่อนสะท้อนนี่ work ใช่ไหมผมมด
ใช่มั้ง ก็ work อยู่นะ
โอ้เสียดายว่าถ้าได้ป่าเมื่อกี้ได้มี ulti สามวิ
น่าน่าจะได้ป้อมนะ ถ้าเรียนทำมันไม่มาโอ้
กดดันมันเฉยๆนะ ไม่ต้องไม่ต้องเข้าสุดแค่เอาป้อมอ่ะ
ได้ฮิวไปหมดแล้ว เราไม่มีฮิวแล้วตอนเนี้ย
เอ้ยไม่ต้องกดดันแล้วไม่ต้องกดดันแล้วฆ่าไม่ให้หมดเลยแหละ
ฮิว <laughs> กาไม่หมดเลย รอคีบอ่ะ
อืม
รอเอ้ยชิบหายสายสายสะดือหลุด
นี่มันว้าวสวยจะ นี่กูเทซ่าว้าวนะกูไม่ได้โยนกูไม่ได้เกรียนคนนะแต่เดี๋ยวเด็กๆน้องๆหนูว่ากูไป toxic อีก
ตาย
วันนี้ทั้งเกมที่ไม่ได้ว้าวเลยเนี่ยน้อง
<laughs> เออ
เอ้ยกดว้าวเอ้ยกดว้าวเอ้ยโทษไม่ได้ toxic
กินหมูเลยเกมนี้
โอ้ง่ายเกินอ่ะ เออ โอ้ทำไมทีมมันกระจอกจังอ่ะโอ้
บอกแล้วว่าแดนอย่าเอาจริงเยอะ เอาจริงเยอะเดี๋ยวไม่สนุกไง
นั่นเห็นไหม เกมมันก็งี้แหละ
ใครได้เอ็มวะเนี่ยแดนปะหรือแวน
แดนดิมันจะได้เอ็มได้ไงหรือเปล่าวะไม่รู้อะ
อุ้ยอ้าวเอ้าเมดได้เอ็ม
อ้าว
ได้ไงวะเอ๊ะ
ฮะ กูลบเกมกูลบเกมแล้วกูลบเกมแล้ว
เอ๊ะไม่ไอ้เหี้ยกูไม่ค่อยเห็นมันมีบทบาทเลย
ไอ้ไม่อาร์เซนก้ามันเป็นไรอาร์เซนก้ามัน
อ๋อมันค่ะคิด
โอเคอาร์เซนก้ามันเล่นดีอาร์เซนก้ามันเล่นดีอันนี้ให้
อ่าเข้าใจ